สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นแรงค์คู่นะครับ มากับน้องในแคนนะ เกือบตายนะครับ ลงยังไม่ถึงพื้นเลยนะ มีตัวด้านล่างนะครับ น้องบอกนะ โอเคครับ ก็หมดตี้ไปนะ ก็เดี๋ยวฟาร์มของกันนะ ก็เดี๋ยวไปซื้อกุญแจเปิดคลังดีกว่านะครับ ก็เปิดคลังดีกว่านะ คือเกมนี้ผมจะเล่น เอ็ม หกสิบ นะครับ น้องด้วยนะ โอเคครับ ก็เวลสามแล้วนะ ปืน เอ็ม หกสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บสโคปสี่ก่อนนะ ก็เดี๋ยวขับรถไปล่านะ ก็ลงแถวนี้แล้วกันนะครับ น้องยิงด้านซ้ายนะ น่าจะอยู่ในบ้านเขียวนะครับ ก็จอนะ ก็เจาะไอวอลไปนะครับ ก็ตายไปนะ ก็เดี๋ยวไปชุบน้องก่อนนะ ไม่ตายนะครับ ก็ดาวไปนะ
Quadra kill.
ก็มีคนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยนะ ผมเกือบตายนะครับ มีคนมายิงนะครับ ตรงนี้นะ ยิงเจ็บด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ดาวไปนะ ก็ดาวแล้วนะครับ เหมือนเขาน่าจะขี่รถไปนะ ตัวที่ล่านะครับ ไปไวมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเข้าวงดีกว่านะครับ วงเริ่มแรงแล้วนะ ก็ดาวไปนะ
Dominating.
ก็เหลือสี่คนนะครับ เหมือนจะอยู่บนบ้านแอลนะครับ ปาระเบิดไปไม่โดนนะ ก็เดี๋ยวไปชาร์จนะครับ ติดไอวอลนะ โดนหลังเข้าอีกนะครับ เยอะนะครับ ไม่ไหวนะ ก็เหลือน้องคนเดียวนะครับ น้องก็ยิงดาวไปนะ
Unstoppable!
ก็เหลือสองคนนะครับ เขาน่าจะอยู่บ้านเขียวนะ คนละตี้นะครับ ก็เหลือหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งนะครับ
Team Wipeout.
โอเคครับ ก็ชนะนะ ก็ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้มาห้าคิวนะ